EP นี้จะเป็นวิธีการถามว่า คุณพูดภาษาอะไร Τι γλώσσες μιλάς. Τι แปลว่าอะไร γλώσσες แปลว่า ภาษา μιλάς แปลว่า คุณพูด επίσης แปลว่าด้วย เช่น พูดภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษด้วย อย่างเงี้ย Κεφάλαιο แปลว่าบท บทที่เท่าไหร่ของหนังสือ Η γλώσσα แปลว่า ภาษา Οι γλώσσες แปลว่าภาษาอยู่ในรูปพหูพจน์ Πόσο καλά แปลว่า ดีแค่ไหน เป็นคำประโยคคำถาม Σχεδόν แปลว่าเกือบจะ Τα λέμε แปลว่าไว้เจอกัน Σταθμό แปลว่าสถานี ต่อไปเป็นชุดคำศัพท์เวลาเขาถามว่าคุณพูดภาษานี้ได้เก่งแค่ไหน Πολύ καλά เก่งมาก Αρκετά καλά เก่งอยู่นะ Καλά อยู่ในระดับดี Όχι και τόσο καλά ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Λίγο พูดได้นิดหน่อยค่ะ Καθόλου แปลว่า at all แปลว่าทั้งหมด แต่ว่าเวลาเราจะตอบเราก็ต้องตอบว่า δεν καθόλου แปลว่าไม่ได้เลย เดี๋ยวเราลองมาใช้คำศัพท์พวกนี้เพื่อแต่งประโยคดูนะ Μιλάω ρωσικά πολύ καλά, αγγλικά αρκετά καλά, αγγλικά καλά και λίγο αραβικά. Ελληνικά δεν μιλάω τόσο καλά και γερμανικά δεν μιλάω καθόλου. แปลนะ ฉันพูดรัสเซียเก่งมาก ภาษาฝรั่งเศสก็ได้อยู่ ภาษาอังกฤษพูดได้ดี แล้วก็พูดภาษาอาหรับิกได้นิดหน่อย ภาษากรีกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ภาษาเยอรมันพูดไม่ได้เลย